งียบนะเดี๋ยวเขาจะเข้าเดี๋ยวผมไลน์บอกผมคุย
นึงนะพี่เก็บ insert ก่อน
ได้แต่เขา record ให้อยู่ใช่ปะ
record ดูแต่พี่ก็เผื่อไว้ถ้ามันแบบ
ได้
อยากได้บ้างมี
ได้เลย ได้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 
ปั๊บแกมาจากไหนอะพี่ปีนไปได้ปะ
เฮ้ยเอาเลยพี่ เป็นเลยเป็นเลย เอาเลย สวัสดีนะครับแฟนๆทางไทยสปอร์ตทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook YouTube TikTok ต้อนรับนะครับอีกครั้งหนึ่งที่สนามฝึกซ้อมนะครับภายในมหาวิทยาลัย Songkhla นครินทร์ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเลยที่จังหวัด Songkhla ครับทีมชาติไทยเราเดี๋ยวฝึกซ้อมกันต่อเนื่องนี่เป็นมื้อสุดท้ายก่อนเจอกับทีมชาติ philippines อันดับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดของโลกครับ ก็แข่งขันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สองทุ่ม ก็เข้ารายการทางไทยรัฐของเราเนี่ยตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ สามารถติดตามกันได้นะครับ เกมแข่งขันฟุตบอล King's Cup ครั้งที่ห้าสิบทั้งสองคู่ในวันพรุ่งนี้ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกดหมายเลขสามสิบสอง สี่โมงครึ่งครับซีเรียพบทาจิกิสถานแล้วก็หนึ่ง อ่าสองทุ่มนะครับไทยพบ philippines บอกเลยว่านี่คือทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับ เราเองต้องการจะคว้าแชมป์ King's Cup ให้ได้ไม่ได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด บรรยากาศสดๆตอนนี้เลยครับ มาซาดะอิชิอินะครับพูดคุยกับล่ามจ่าย แล้วก็ เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์ที่ผมคิดว่าพรุ่งนี้ก็จะลงสนามตัวจริงและคิดว่าน่าจะจับคู่กับวิลเลมเวเดเชอร์อันนี้ในมุมที่ผมผมคาดการไว้นะครับถ้าเราเราวัดมาจากเกมที่เจอกับเวียดนามก็คิดว่า สองคนนี้ก็มีโอกาสลงเล่นแล้วก็อีกคนหนึ่งคือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่ก็มีโอกาสสอดแทรกกับการลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดียวกัน รอดูครับทีมชาติไทยวันนี้จะเป็นยังไงกับการฝึกซ้อมเดี๋ยวสื่อมวลชนเก็บภาพได้สิบห้าทีจนถึง สี่โมงสิบห้า สวัสดีคุณบุชออโต้ออฟฟิเชียลด้วยนะครับว่าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย เสียงชัดเจน Songkhla ก็ฝนตกไม่รู้วันจริง วันนี้ ไลฟ์ในวันนี้นะครับผมก็แน่นอนไปงานแถลงข่าวมา ก่อนที่จะฝึกซ้อม อิชิเองบอกแล้วนะครับว่าเป้าหมายในรายการนี้คือการคว้าชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมนั่นหมายความว่าต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ และหนึ่งสิ่งสำคัญของทีมชาติไทยในชุดนี้คือ มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอะเหมือนกันแต่อิชิเองก็มองว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องต้องเปลี่ยนแปลง ส่วนการเจอ philippines เขาบอก philippines มีทีมที่ดีนะครับนักเตะก็มีลูกครึ่งมีบรรดา นักเตะที่เล่นในยุโรปเยอะเหมือนกัน แต่ก็มองว่านักเตะไทยในชุดนี้ก็ยังคงจะดีกว่าทีมชาติ philippines และสามารถคว้าชัยชนะไปได้ เอลิสตอนเราเองก็เปิดใจเหมือนกันนะครับก็บอกว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยมาเชียร์กันหน่อยเพราะว่าเป็นเกมสำคัญต้องการแรงใจแรงเชียร์จากผู้เล่นคนที่สิบสอง เดี๋ยวเราเห็นภาพนะครับนิโคลัสมิเกลสันเนี่ย เดินมาแล้วครับบริเวณฝั่งซ้ายมือตามมาด้วยโจทานเข็มดีครับ ก็คิดว่าสองคนนี้น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงครับลุ้นหนึ่งตำแหน่งที่มีโอกาสลงเล่นนั่นคือแบ็กซ้ายอย่างอาภิสิทธิ์โสรดา หรือจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนที่ออกสตาร์ตตัวจริงก่อนในการเจอ philippines จริงๆผมมองว่าถ้าเรา เราใช้ อภิสิทธิ์เลยก็ดูจะเหมาะสมเพราะว่าอภิสิทธิ์เองก็ สามารถจะลงเล่นได้ในเกมที่เป็นเกมแรกกับการเจอ philippines ที่คุณภาพอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดี มากนักหรือไม่ได้เก่งกว่าไทยมากนัก คุณภาพเราเหนือกว่าครับพูดตรง ซึ่งถ้าลงเล่นในเกมนี้ก็ดูเหมาะสมอาจจะเหมาะกว่าเกมที่เจอซีเรียถ้าเราจะเล่นนัดชิงนะครับ ผมว่าอาจจะเหมาะกว่า ต้องขออภัยเมื่อสักครู่ภาพหายตอนนี้แก้ไขสัญญาณแล้วนะครับ ฝนตกไหมครับที่นู่น ตกแล้วหยุดแล้วครับตกแล้วหยุดแล้วนะครับตกแล้วหยุดแล้ว คุณบุชบอกพรุ่งนี้เตะสองทุ่มเข้าทางไทยรัฐทีวีทุ่มครึ่งครับถูกต้องครับนี่คู่ไทยนะแต่คู่ทาจิกับซีเรียเข้าตั้งแต่สี่โมงสิบคิกออฟสี่โมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีรายการเชียร์ไทยให้กึกก้องด้วยก็สามารถติดตามกันได้ครับ ผ่านทางทุกช่องทางของทางไทยรัฐเลย Facebook YouTube TikTok ไทยThairathsport แฟนๆมองยังไงครับกับเกมเจอ philippines ที่ที่ก็ถือว่าน่าสนใจ ไทยเรายุอิชิเจอทีมจากอาเซียนมาแล้วสองทีมนะครับนั่นคือเวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์เราชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง ในคัดบอลโลกเราชนะเวียดนาม สองหนึ่ง ทีมชาติไทยไม่แพ้ philippines มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ นานมากแล้วครับโอ้โห เท่าไหร่อ่ะห้าสิบ ห้าสิบสองปี ที่เราไม่แพ้ philippines มาเลยนะฮะ ล่าสุดเราเจอกับ philippines ก็ชนะไป สี่ศูนย์ หนึ่งในนั้นที่ยิงประตูก็คือเจ้าเซฟ สุพนันท์บุรีรัตน์ก็มีชื่อกับทีมชุดนี้ด้วยเหมือนกันนะครับที่เดาะบอลกันอยู่นิโคลัสมิเกลสันกับโจทันเข็มดี อย่างนี้เล่นแบบ ฟุตวอลเล่นะเรียกว่าเทคบอลได้ไหม <laughs> ดูครับก็ชิวๆกันนะครับวันนี้ผมมองว่าอิชิเขาก็ใส่แท็กติกไปหลากหลายแล้วแหละ วันนี้ก็คงเป็นการฝึกซ้อม relax relax แล้วก็ ให้ได้เห็นความฟิตของนักเตะว่าทุกคนน่ะพร้อมไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ หนึ่งใน คนที่มาร่วมแถลงข่าวของน้อง philippines นั่นคือแพทริกสตราครับ มิดฟิลด์ตัวรับของเมืองทองยูไนเต็ด เคยอยู่กับไลป์ซิกตั้งแต่เป็นเยาวชนนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลอยู่ที่เยอรมนีมาต่อเนื่องในลีกรองๆสตราบอกว่าเตะไทยเนี่ยมีคุณภาพมากเลยครับ มองว่าไทยมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนมากๆแล้วก็คิดว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากแต่ก็หวังกับการจะคว้าชัยชนะให้ได้ไม่ใช่งานง่ายครับแต่หวังจะชนะให้ได้พร้อมทำทุกวิถีทางในการจะชนะทีมชาติไทยให้ได้ กุนซือของเขานะครับอัลเบิร์ต กาเบลยาสครับอดีตกุนซือของ เอ่อทีมอย่าง ในทีมดังๆนะครับเป็นหลายๆทีม แล้วก็ผู้ช่วยโค้ชของบาร์เซโลนาชุดปีแล้วก็เป็นผู้ช่วยโค้ชของดอร์ทมุนด์ รู้สึกล่าสุดคุมทีมอย่างมิดเทิลแลนด์นะครับมิดเทิลแลนด์ ในในยุโรปมาก็แนวทางการเล่นผมมองว่าต้องต้องจับตาอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าสไตล์โค้ชฟุตบอลสเปนเขาก็จะมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนเหมือนกันนะ กับบอลเรื่องของการเล่นแบบเท้าสู่เท้าต่างๆมันก็น่าสนใจ สอบถามนะครับคุณตาสอบถามมาทำไมไม่ได้ซ้อมที่สนามตินสุรานนท์อันนี้ผมบอกเลยที่ไม่ได้ซ้อมเนี่ยเพราะว่าถ้าให้ซ้อมที่สนามตินหนึ่งทีมฉะนั้นทุกทีมต้องซ้อมที่สนามตินนะครับมีความกังวลเรื่องของสนามอ่ะฝนตกด้วยแล้วก็ถ้าซ้อมกันหนักๆทั้งสี่ทีมเนี่ย สภาพสนามอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ถ้าถ้าแข่งขันกันในวันจริงนะครับ คอมเมนต์ถามกันมาอีกนะครับ philippines ตัวเยอะนะครับแต่ก็เชื่อว่าเราทำได้ดีตัวดีกว่าแนวทางชัดเจนก็มากกว่าก็ไม่ประมาท ผมก็มองแบบนั้นนะครับ มองแบบนั้นเหมือนกันคุณบุชออโต้ออฟฟิเชียลบอกวันนี้ไทยรัฐเล่าข่าวกีฬาใครเข้า เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับรอติดตามแล้วกันว่าใครจะเข้าแต่ว่าคุณภาพคับแก้วแน่นอน ทุกคนครับ ถามผมมาคุณบุชออโต้บอกเสาร์นี้จะแวะไปดูคาราบาวเซเว่นอัไซไหมเดี๋ยวเตะที่ Songkhla นี่ใช่ไหมสนามที่สิบเก้าเดี๋ยวอาจจะไปครับเดี๋ยวอาจจะไปเดี๋ยวรอดูโปรแกรมก่อนนะว่ามันทับซ้อนกับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันเตะกันในช่วงบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มนะแต่ผมเองก็ต้องเกาะติดทำข่าวทีมชาติไทยเดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถแวะไป ได้หรือเปล่านะครับ ก็ คอมเมนต์สอบถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับอยากฝากถามอะไรอยากถามอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ คุณสุรศักดิ์บอกเปิดโอกาสให้กับทางอนันต์สองวันลงเล่นบ้างนะครับหรือปรเมศก็ได้ก็ผมว่า ก็มีโอกาสลงเล่นนะอนันต์ฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่ามีโอกาสได้ลงเล่น ถ้าดูจากแนวทางเล่นฉีเขาก็ให้โอกาสนักเตะเยอะเหมือนกัน แอดมินครับอีกสามทีมใช้สนามไหนซ้อมบ้างนะครับก็อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมไปที่ซีเรียที่เขาซ้อม เขาก็ซ้อมเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ ว่าซ้อมที่ไหน แต่คือซ้อมที่สนามในมหาลัยนะครับ ในมหาลัยทั้งหมดเลยนะฮะ สนามซ้อมนะครับ อืม ส่วน วันนี้ทาจิกิสถานก็ซ้อมสนามเดียวกับทางซีเรียครับ แล้วก็ไทยเราซ้อมที่สนามมหาวิทยาลัย Songkhla นครินทร์ก็ก็อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ซ้อมแบบที่เดียวกันหมดนะเออเพราะว่าเรื่องของเวลาอย่างซีเรียเขาซ้อมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับเดี๋ยวทาจิเนี่ยไปซ้อมหนึ่งทุ่ม ที่สนามในมหาลัยที่เดียวกับที่เดียวกับที่ที่ ซีเรียฝึกซ้อมแต่ซ้อมหนึ่งทุ่มนะเราซ้อมห้าโมงเย็นแต่ตอนนี้ฝนตกลงมาหนักอีกแล้วตกมาหนักอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะเป็นปัญหามากน้อยแค่ไหนกับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าฝนมันตกลงมาแบบนี้คือเราเรานึกภาพดูนะครับ เตะสี่โมงครึ่งเนี่ยสนามมันมันมันตกใช่ไหมฝนมันตกลงมาเนี่ยฉะนั้นเนี่ยถ้ามันถ้ามันตกหนักมาตั้งแต่คู่สี่โมงครึ่งแล้วเตะต่อเลยในคู่สองทุ่มปัญหาสำคัญคือสนามไหวไหมเพราะว่าที่ Songkhla ตอนนี้มันตกมาเรื่อยๆนะครับตกตกหยุดหยุดแล้วตกแต่ละทีก็ตกค่อนข้างแรงเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ย โอ้โหเป็นสิ่งที่ต้องต้องรอดูแต่ว่าวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปที่สนามติณสูลานนท์มาแล้วแล้วก็ไปเห็นเรื่องของผ้าใบ ผมทำทำโพสต์ไปแล้วแหละที่เป็นเรื่องของผ้าใบในสนามเนี่ยว่าเขาเขาใช้ผ้าใบในการทดลองปูพื้นหญ้าไม่ให้มีฝนที่มันตกลงมาบริเวณพื้นหญ้าถ้ามันตกหนักก็จะเอาผ้าใบเนี่ยในการปูขึ้นมาเพื่อป้องกันเรื่องของหญ้าที่มันอาจจะมีความเฉาความเหี่ยวหรือว่าโดนน้ำหนักๆก็จะเละได้ ก็ฝ่ายจัดเขาค่อนข้างมีมาตรฐานแล้วมีมีการการทำงานออกมาได้ได้ละเอียดอันนี้ต้องชื่นชมนะครับ King's Cup ครั้งนี้ Songkhla เองเขาก็จัดเรื่องของผ้าใบมาซึ่งผ้าใบตรงเนี้ย มันก็ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะมีอ่ะใช่ป่ะกับแข่งขันเนี่ยบางทีต้องต้องเอาเอาเครื่องรีดน้ำมารีดเนี่ยแต่ว่าถ้ามีผ้าใบเนี่ย ผมคิดว่ามันช่วยได้เยอะนะครับในในมุมของสมมติพายุเข้าหรือว่าฝนตกหนักเนี่ยเราต้องเลื่อนแข่งขันต้องพักแข่งขัน ก็สามารถใช้ผ้าใบเนี่ยเป็นตัวช่วยได้ คือสมมติ เที่ยงฝน อิชิเรียเตะรวมตัวแล้วนะครับฝนก็ตกต่อเนื่องเหมือนกัน แน่นอนนะครับว่าโอ้โห บรรยากาศแบบนี้เราเราก็กังวลน่ะเออ ชนะสงกระสินนะครับกับทีมชาติไทยก็มีความหวังนะครับกับการหวังจะคว้าแชมป์ ให้ได้นะครับ King's Cup ของเขาในครั้งนี้ ก็รอดู พี่เจเคยได้มาแล้วนะเคยได้มาแล้วนะครับสมัยนู้นเลยย้อนมายุคน่าจะยุคไรวัต นะฮะเนี่ยกลับมา ครั้งนี้เป็นซีเนียร์ละ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็วันนี้จริงๆบรรยากาศภายนอก แฟนบอลก็ยังมีอยู่นะพี่โจ้นะยังมีคนมาดูอยู่เพราะว่าเพราะว่า เขาก็อยากที่จะติดตามบรรยากาศทีมชาติแหละแต่ถามว่าเยอะเท่าเมื่อวานไหมก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานเท่าไหร่เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยฝนมันฝนมันก็อาจจะไม่ตกหนักเท่านี้ด้วยแต่วันนี้ผมบอกเลยก็ตกหนักเหมือนกันนะครับ นักบอลก็วิ่งวอร์มไปเรื่อยๆ ก็คงจะเห็นวิธีการเห็นแนวทางแล้วแหละว่าจะเป็นยังไงส่วนรายชื่อตัวจริงผมยังไม่ทราบนะครับแต่ติดตามได้ผ่านทาง ไทยรัฐสปอร์ตที่จะมีการประกาศออกมาหนึ่งชั่วโมงก่อนเตะย้ำนะครับว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนเตะเราไม่ประกาศก่อนเพราะเราไม่ทราบนะครับเราจะทราบ หนึ่งชั่วโมงก่อนเตะแล้วเราจะโพสต์ลงในเพจของเราทุกช่องทางเลยนะครับติดตามมันได้เลยสำหรับให้เหมือนกันนะเราต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิ่งวอร์มไปเรื่อยเราดูจาก สภาพร่างกายทุกคนเองก็ก็โอเคนะครับก็โอเคไม่ได้มีใครแบบ เจ็บอะไรแล้วก็ดูเดี๋ยวผมให้ดูกองเชียร์หน่อยครับ ใส่ถือร่มกองเชียร์นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ <laughs> แล้วดูดิ มีกองเชียร์มาด้วยครับ <laughs> ถือร่มสีคนละสีเลย
สาวๆ
นี่สาวๆมาเชียร์กันเต็มเลยนะฮะโอ้โหห้าสาวนะฮะห้าหกสาวครับมาเชียร์กันเพียบเลยสีสันนะสีสันที่ที่ผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดีแหละกับกับการที่ฟุตบอลมาเตะที่ต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ
เชียร์อย่างแล้ว
ถ้าเตะที่กรุงเทพที่ราชมังมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับแต่พอเตะที่ต่างจังหวัดนี่แหละเออความคลั่งไคล้ความบ้าบอลของคน Songkhla ก็นี่แหละครับมันคือสิ่งที่เป็นเสน่ห์เป็นกิมมิคของของการแข่งขัน King's Cup นะครับที่มาเล่นที่ต่างจังหวัด วิเทพป้อมพันธ์นะครับ ฟอร์ม ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ถูกคาดหมายว่าน่าจะเป็นตัวโฮบอลสำคัญตัวคุมจังหวะสำคัญ เราให้ดูไปเรื่อยครับ ก็วอร์มกันไปชิวๆนะครับคอมเมนต์เนี่ยผมแวะอ่านกันหน่อยแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ คนดูเพียบเลยครับพี่โจโอ้โหหกร้อยอ่าเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ บอกน้องอิชิใหญ่มาก <laughs> อิชิวิ่งเยอะไง เขาบอกว่าเมื่อวันหาดใหญ่ตกหนักในเมืองไม่ตกอ่า คุณอาอาบอกแม่เขาอยากให้ลูกชายสุประชัยใจเด็ดเมื่อวานเราสัมภาษณ์แล้วเนี่ยใช่ป่ะสุประชัยใจเด็ดอ่ะเราสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับคุณแม่เขามาดูคุณน้าด้วยนะครับ เออฝนตกหนักเหมือนกันใช่ครับ ตกหนักเหมือนกันนะครับ ถ้าจัดภาคอื่นจะไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกหนักขนาดนี้กลางอีสานฟ้าปลอดโปร่งมากอืมก็ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอาจจะมีการหมุนเวียนไปได้นะในปีต่อไปแต่ว่าสอบถามทางพี่สุพิษพิทักษ์ธรรมมาแล้วครับ ฝ่ายจัด King's Cup ครั้งนี้บอกว่าปีหน้ายังมีความหวังอยากจัด King's Cup ต่อไปครับแต่ขออุบไตก่อนเรื่องของของวิธีการของแนวทางต่างๆนะครับแต่ยืนยันว่าอยากจะจัดต่อเพราะว่า อยากเป็นเจ้าภาพอะอยากให้บอลมันจัดที่ Songkhla ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ถ้าได้มาจัดที่ Songkhla จริงๆ คุณ Tomorrow บอกพรุ่งนี้ฝนไม่ต้องมานะครับก็หวังว่าอย่างนั้นคุณปานแฟนบอลลิเวอร์พูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเตะวันไหนครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับฟุตบอลทีมชาติไทยเจอ philippines ถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกดหมายเลขสามสิบสองตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับคิกออฟในเวลาสองทุ่มอีกหนึ่งคู่ทาจิกิสถานพบซีเรียคิกออฟในเวลา สี่โมงครึ่งครับแต่ว่าเริ่มเข้ารายการตั้งแต่เวลาสี่โมงสิบนาทีติดตามกันได้วันพรุ่งนี้นะครับส่วนรอบชิงชนะเลิศและรอบชิงที่สามเตะกันวันเดียวกันสิบสี่ตุลาคมชิงที่สามเตะสี่โมงครึ่งเข้ารายการเวลาสี่โมงสิบและรอบชิงชนะเลิศสองทุ่มเข้ารายการตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับฝากตามกันด้วยนะครับดูบอลดูแบบถูกลิขสิทธิ์ดูชัดดูฟรีต้องดูที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง มีการห้ามคนที่มาดูไลฟ์หรือถ่ายคลิปไหมครับอันนี้หมายถึงยังไงตอนซ้อมเหรอผมว่าถ้าตอนซ้อมก็คงได้แหละถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ คุณฟิชชิ่งบอกแบงค์มาไหมมานะครับแบงค์มานะครับ พี่ๆครับชุดนี้กองหลังกองกลางกองหน้าแสงน่าจะจับตรงไหนครับ หมายถึงไงเอ่ย <laughs> พรุ่งนี้เตรียมปักตะไคร้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยผมผมถามแฟนๆดิผมขอแฟนๆช่วยกันปักตะไคร้ได้ไหมใครปักได้บ้างปักตะไคร้อะใครยังปักแล้วได้ผลบ้าง พิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะครับ ปักให้ฝนไม่ตกนะครับใครปักได้กดหนึ่งมาหน่อยช่วยกันปักหน่อยคนละไม้คนละมือนะฮะคนละไม้คนละมือเลยฮะช่วยผมปักหน่อยนะเออไม่อยากให้ฝนตกเลยพวกนี้นะครับ บอกคน Songkhla ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกคน ก็ถือว่าผมว่าเป็นเป็นการจัด King's Cup ที่ใช้ได้แล้วก็ เมื่อกี้มีโอกาสสัมภาษณ์นะลิมมานะครับวิรุณวิเชียรรัตนชัยเขาก็บอกว่า King's Cup ครั้งนี้ไทยเราจัดได้ดีมากนะครับชื่นชอบของ Songkhla ที่มีความจัด มีความละเอียดนะครับในการจัดแล้วก็เป็นเจ้าภาพที่ดีเขาบอกว่าดีกว่าเวียดนามอีกนะที่ไปที่อุ่นเครื่องมาล่าสุดอะ อาร์ พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่เราถ่ายทอดสดเหมือนกันเขาบอก Songkhla จัดได้ดีกว่าฮานอยที่เวียดนามอีกนะครับ <laughs> มาแล้วคุณณัฐชัยอินบอกว่าปักให้หนักกว่าเดิมมาได้อยู่เอ้ยโอ้ เอาแล้วไง <laughs> คุณอีบอกให้พี่นิโก้ไปปักตะไคร้ <laughs> ปักก็ได้ฟ้าถล่มใครผิดผมไม่ผิดว่าผมไม่ได้ปัก <laughs> พี่ซิมอนบอกกองเชียร์ที่ยืนดูอยู่เนี่ยดูฟรีเหรอครับดูฟรีนะครับเขาอยู่ในมหาลัย Songkhla นครินทร์นะครับก็สามารถมาดูกันได้ คุณเจนบอกว่าก็ปักแล้วหนักกว่าเดิมสิแอด <laughs> โอ้ สวัสดีคนดู หนึ่งพัน คนนะครับทาง YouTube นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้โหคอมเมนต์บางอย่างถ่ายวันมาผมก็ไม่สามารถบอกได้นะ
ใช่ มันแกเห็นแบบชัดๆเลย
เนี่ยดูดิแฟนบอลเห็นชัดๆเลยตอนนี้นะครับที่ผมไม่เห็นให้ดูเนี่ยดูแบบชัดๆเลยดูฟรีไหมดูฟรีครับเขาอยู่ในมหาลัยดูฟรีนะครับ ตรงนี้เราเห็นแล้วว่ากองเชียร์มาดูนะก็มาดูกันเยอะเหมือนกันนะวันนี้อาจจะน้อยหน่อย ถ้าเทียบกับวันอื่นๆ พี่ครับเขาอยากให้สุภโชคสารชาติพี่ครับสุภโชคสารชาติอยากให้เขาให้กำลังใจน้อง สุภรัตน์เหมือนตาให้เขาเล่นเหมือนกานาโชที่อยู่กับแมนยู กานาโชฟอร์มดีไหมครับ <laughs> ให้แบงค์เล่นเหมือนกานาโชฟอร์มดีไหม คุณสุภวิทย์บอกว่าให้อิชินักฟุตบอลปักน่าจะขลังอ่าน่าจะขลังนะครับคุณมิสตูนบอกเอเลียสดูมีความสุขมากก็มีความสุขอ่ะถ้าย้อนไปเขามาเล่นที่ Songkhla เอฟซีในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับสองปีก่อนจะไปการท่าเรือในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ย้ายไปอยู่บาหลียูไนเต็ด เมื่อซีซั่นเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมานะครับไปอยู่บาหลีก็ก็เราก็เห็น มิติใหม่ของเอลิสดอลลอที่ที่เขาอัพสเกต skill ตีบวกที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยก็ต้องชื่นชมนะครับเอลิสดอลลอ ตอนนี้ก้าวมาถึงเป็นกลายเป็นตัวหลักของทีมได้แล้ว ปีหน้าจัดที่ขอนแก่นหรือชัยภูมินะครับก็หวังว่าจะได้ตามที่พี่ธนานะธัญญา คาดหวังเอาไว้แล้วกัน ไทยชุดนี้เจอแมนยูใครดีอยู่กันครับแอด หมอไทยชนะแมนยู สองหนึ่งป่ะ สองหนึ่งป่ะ <laughs> แฟนคิดว่าไง เออ อ่ะผมผมถามหน่อยเลยกันการเจอกับ philippines พวกเนี้ยคิดว่าไทยชนะไหม นะถ้าชนะชนะเท่าไหร่นะครับ คุณวิกกราบอยบอกว่าเบนเดวิสเลี้ยงบอลดีกว่าเจริญศักดิ์ทำไมไม่ติดก็บอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสติดแล้วในใน ในเดือนสิบเอ็ดแล้วก็ในอาเซียนคัพก็มีโอกาสติดนะครับอืม เขาบอกสนามตินติดทะเล ฝนคงไม่ตกเหมือนหาดใหญ่ อ๋อคุณโดโมโรบอกกำไรคนดูใกล้ชิดมากใช่ครับใกล้ชิดมากจริง ต้องขอบคุณนะที่มาเตะกันที่ Songkhla นะครับผมก็รู้สึกยินดีปรีดาด้วยที่มาเตะที่ Songkhla นะครับไปเตะเชียงใหม่มาหลายปีนะ ก็เปลี่ยนมา Songkhla กันบ้างนะครับคอมเมนต์มาละ คุณไฮลองบอก สองศูนย์ นะครับ ซีมอนบอก สามศูนย์ คุณครูพรชนกเดินขจรบอกชนะ เห็น ซี โฟร์ แล้ว เห็น ซี โฟร์ แล้วนะครับ ซี โฟร์ คณะคำยกนะครับแต่เราให้ดูตอนนี้เป็นชนาธิปสงกระสิน ชนาธิปสงกระสินนะครับอืมก็คิดว่าคงได้ลงคิดว่าคงได้ลงแหละพรุ่งนี้ ผมมองแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศกันไปเลยนะครับโอ้โห สนุกสนานกันนะ แฟนๆดูแบบเต็มอิ่มนะครับผ่านไทยรัฐทีวีช่องสามสองพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ เรื่องของออนไลน์ไลฟ์สดก็ติดตามมาได้ตลอดทุกวันเลยนะครับแอดครับทำไมบดินทร์ผาลาไม่ติดพี่โดมเจ็บครับพี่โดมเจ็บอยู่นะครับเจ็บอยู่พักอีกมาสักหก หกสัปดาห์แต่พี่โดมไม่ได้เจ็บจนแบบต้องผ่าเลยนะ เหมือนเจ็บเรื่องของเอ็นนะน่าจะเอ็นร้อยหวายนะครับ เอ็นเอ็นข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยคือเจ็บอยู่พี่โดมมันไม่ติดมา ต้นเองก็เพิ่งหายเจ็บเพิ่งหายเจ็บมาแล้วก็ลงมาเล่นเกมกันท่าเรือที่เจอกับทาง ทาง เอ่อล่าสุดอุทัยธานีที่แพ้สเตเดียมได้นะครับ ต้นเองก็เพิ่งลงมา เล่นได้ ผมตอบคำถามไปให้นะครับ เขาบอกสุภชัยใจเด็ดตัวหนาขึ้นอืม โอเค คุณสุภวิทย์บอกว่าได้ไปดูซ้อมสองวันแรกดีใจมากเลยนะครับคนบุรีรัมย์ทำงานหาดใหญ่อ่าวันนี้แม่พี่อาร์มมาไหมไม่ยังไม่เห็นนะครับแม่พี่อาร์มยังไม่เห็นนะครับ อ่าบอก สี่ศูนย์ คุณธนพลบอกมาจัดไปครับจัดไปครับ สี่ศูนย์ นะครับ นิสตูนนะครับ บอกอีเวนต์เยอะมากเลย Songkhla ช่วงนี้นะฮะเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆครับ อ่าบอกทำไม จับคู่ไทยไปเตะ philippines ก่อน เจอบ่อยอยู่แล้วบอลอาเซียนเขาจับสลากครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้ตั้งใจจับขึ้นมาเขาบอกเขาจับสลากนะครับตามข่าวที่ออกมา คุณทัวโยงบันเทิงบอกอยากให้เอราวันกาเนเย่ติดนะครับอ่าก็ มีโอกาสไหมมีโอกาสแหละแต่ผมมองว่าต้องเป็น FIFA Day แล้วก็เป็นชุดที่ อาจจะไม่ชุดเต็มมากเท่าไหร่นะเอราวันต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเหมือนกันถ้าจะไปเทียบกับทางขวาอย่างพี่เท่นะหรือพี่แบงค์ พี่บุ๊กต่างๆเขาต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับ คุณครูพรชนกบอกกด สามศูนย์ ทีมชาติไทยอ่าจัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับกด สามศูนย์ สิครับจัดเลยครับ คิดว่ามีโอกาสที่จะทำได้เหมือนกันนะฮะ มีโอกาสจะทำได้เหมือนกันนะครับทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้ผมเชื่อมั่นว่าชนะแหละ และคิดว่าอาจจะชนะเยอะด้วยเหมือนกันนะอันนี้ผมในในมุมผมนะ คิดว่าอาจชนะเยอะได้เหมือนกันนะครับ แต่เราจริงๆผมว่าเราก็ห้ามประมาทอะเราก็ห้ามประมาทแหละเพราะว่าทางทาง philippines เองเขาก็ไม่ได้หมูมากถ้าเราดูจากรายชื่อนักเตะที่มีนักเตะในไทยลีกรู้สึกว่าห้าคนแล้วไหนจะมีบรรดาพวกนักเตะที่เคยเล่นในไทยลีกอีกหลายคนมากๆนะครับ เยอะจริงเยอะจริงๆผมบอกเลยเยอะจริง ก็ขอให้ให้ให้ทุกคนเองก็ก็เต็มที่แล้วก็อย่าประมาทนะครับในการเจอ philippines คือคือเวลาเล่นน่ะบุกบุกได้แต่ว่าหลังบ้านอย่าลอยถ้าหลังบ้านลอยเมื่อไหร่เนี่ยเสร็จเลย เสร็จเลยนะครับ แอดไปกินไอติมโอ่งย่างเห็นไปนางเงือกแล้ว แอดไปกินมาละไอติมโอ่งที่เขาเขาใส่ไข่ใช่ป่ะแล้วเขาก็ใส่โกโก้คันเอ้ยไม่ใช่ใส่ผงไมโล แอดไปกินมาละแอดว่าก็อร่อยดีนะครับแอดว่าก็อร่อยดี เออ แท็กติกจะไม่หลุดไปหรอครับสงสัยไม่ไม่หลุดหรอกครับอันนี้คือการเก็บภาพมันเป็นการเก็บที่เป็นการวอร์มเป็นการซ้อมที่ไม่ได้การลงแท็กติกอะไร น่าเป็นห่วงสุขภาพจังนะครับคุณวิกกระบอยบอกคืนนี้แอดไป <laughs> พูดไม่ได้พูดไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลั่นนะครับ โอ้ ถ้าเราไม่ประมาทผมว่าเราถล่มยับใช่ครับถล่มยับเลยนะครับ ได้ฝึกซ้อมลูกเสร็จพิษบ้างไหมครับชุดนี้หลังตัวใหญ่จริงๆผมว่าเขาก็ก็มีการฝึกซ้อมแหละแต่เราไม่สามารถดูได้แบบเต็มๆไงใช่ไหมล่ะ อยากให้สรานนท์ลงตัวจริงก็มีโอกาสลงได้ไหมมีโอกาสลงได้ละครับแต่ผมก็ยังมองว่าชุดเนี้ย ก็ยังเป็นปฏิวัติที่ต้องลงก่อนล่ะ ในมุมผมนะ ก็ยังมีโอกาสต้องลงก่อนนะฮะ คุณบุญส่งบอกกลัวพายุเข้าเหลือเกินนะครับก็มีโอกาสมีโอกาสแต่คงไม่ได้หนักแบบยางนี้แบบที่เวียดนามหรืออะไรนะฮะที่ผมไปมาเนี่ยตัวกับปิวนะครับเออมากันใหญ่คอมเมนต์ขอบคุณมากที่มาดูนะ พันสามร้อย คนนะครับที่ดูกัน นะครับ พันสามร้อย คนทาง YouTube นะครับโอ้โหยังมีช่องทาง Facebook TikTok ด้วยผมแวะไปอ่านหน่อยแล้วกัน
ครับไม่เป็นไรไม่ติด
ขอบคุณคนดูนะครับทาง TikTok ด้วยนะฮะ TikTok คนดูเพียบเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณบางรอนบอกดีครับคุณบางรอนนครศรีนะครับคุณปอนบอกห้าศูนย์อ่าเอาสิเอาสิ บดินเจ็บนะครับบดินเจ็บเลยครับตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับพักอีกสักประมาณหกสัปดาห์เพิ่งคุยพี่โดมมา ไปกันท่าเรือมาแล้วเขาก็บอกอีกประมาณสัก อีกสักหน่อยแล้วกันแต่ไม่ได้ผ่าอะไรนะครับไม่ได้ผ่าอะไร ไม่ได้ผ่าอะไรครับสบายสบายเดี๋ยวกลับมานะครับพี่โดมเล่นดีมากกับการท่าเรือนะครับ ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ต่อเนื่องเลยจริงๆ ก็นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่เราคงน่าจะจะเห็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันที่ที่ฝนมันตก แบบนี้แล้วก็สนามชุ่มฉ่ำนะครับ คอมเมนต์เองก็ถ่ายออกมาเยอะเออเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ดูหน่อยไหมบรรดากองเชียร์พี่โจ
ตัวนี้
เจาะไปนิดนึงนะฮะฝั่งนู้นเลยครับ
เด็กเนี่ย
เพียบนะ เยอะไหมเด็กนะ เออเด็กๆมาเยอะเลยนะครับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจได้ เป็นอย่างดีนะครับ สร้างแรงบันดาลใจแบบเออโอกาสการนี้มันก็ไม่ได้บ่อยๆเลยที่จะแบบมีคน ได้ดูฟุตบอลไทยติดขอบสนามนะครับเป็นชาวจังหวัด Songkhla โอกาสมันก็ไม่ง่ายนะนี่พูดตรงครับผมฟันธงลงสกอร์มาแล้ว ผมผมนะผมฟันธงว่าไทยชนะ ห้าศูนย์ พรุ่งนี้ผมฟันธงเลยผมผมบอกเลยเลยไทยชนะ ห้าศูนย์ เอามันอะฟันธงเอามันเลยแต่คิดว่าชนะขาดแต่ฟันธงเอามันคือ ห้าศูนย์ อ่า เนี่ยแฟนบอลผมผมยินดีกับน้องๆด้วยนะผมเชื่อว่าน้องๆในที่มาดูเนี่ยก็ต้องมีสักแบบบ้างแหละที่เขาก็อยากที่จะเป็นนักบอลทีมชาติอ่ะเออคนใต้ช่วงหลังจริงนักบอลภาคใต้ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อ่ะเตยสัมภาษณ์น้องๆมา
น้องๆบอกว่ามาจากโรงเรียนหาดใหญ่ค่ะคืออาจารย์อ่ะพามาแบบว่าอยากให้น้องๆเนี่ยมาเห็นพี่ๆทีมชาติชุดนี้แล้วก็เห็นว่าน้องๆอ่ะเตรียมเสื้อมาขอลายเซ็นพี่ๆทีมชาติในชุดนี้แต่ว่านั่นนั่นน่าเสียดายเหมือนกันก็ว่านี้น่าจะไม่ได้ไม่ได้ลายเซ็นจากพี่ๆเนาะ
อืม อืม อืมอืม อืม อ่า
แล้วก็มีแบบว่าสาวๆเหมือนกันได้ไปสัมภาษณ์มาตรงที่นั่งฝั่งนู้นที่ซูมไปเนาะเขาบอกว่า
อืม อืม
สัมภาษณ์ประมาณเจ็ดแปดคนชื่นชอบเต้าแบงค์ไปแล้วประมาณ แปดคนเลย เต้าแบงค์นี่คือเป็นขวัญใจของแบบสาวๆใต้เลยนะคะบอกว่าเป็นตรงสเปคเขาเลย
ครับ
แล้วก็
ครับ
ให้กำลังใจทีมชาติทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ไทยของเราเนี่ยคว้าแชมป์ King's Cup ครั้งนี้ค่ะ
โอเคครับก็ในหลังของเตยสัมภาษณ์มาแล้วนะก็เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยภาพนี้ไปเลยกันเพราะว่าครบสิบห้าที่แล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับไลฟ์ในพรุ่งนี้แล้วก็ข่าวทั้งผ่านทางรอบขอบสนามแล้วก็ทางโซเชียลทางไทยรัฐสปอร์ตนะครับอ่าผมลาไปแล้วนะครับโจ้เตยผมทีมงานลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ